สาธุใหญ่ให้พี่เป็นเลย
ด่านนี้คือทุกคนต้องมาตายวิญญาณกี่ดวงแล้วที่มาตายที่นี่
จริง อุ้ยวันนี้หมอกหนามากเลย
เบล เบลฮันบกน่ากลัวมาก
พี่กี้ประตูทันปะ
ได้ประตูสะพาน
หมอกมันลงหนาจังวะ
ไล่ฉันว่ะ บัตรลัดขึ้นน่ากลัวมาก
<laughs> ถึงแล้วเหรอ
หน้าเทาหน้าเทา
พี่เอฟหน่อยเดี๋ยวไปช่วย
กลางแมป นู่นไปนู่นแล้ว
ไว้หลอกโลก
วิ่งขึ้นสะพานมาวิ่งขึ้นสะพาน
นิพา
วิ่งมาทางนี้วิ่งขึ้นสะพานมา
พี่กี้ดูหนูรอดักให้
เขามีดูดอะตุ้งเราจะสู้ได้หรือเปล่า
ได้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  ไม่ถ้าจะให้ดีอ่ะเราต้องจูกันสองคนพี่กี้
พี่ไม่รู้ว่ามีเกาะดำหรือเปล่านะ
ยื้อไว้เลย ไม่มีถ้ามีก็กดไปแล้ว
หน้าเทาหน้าเทา เฮ้ยอาว่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ยอมอาย
อาเก่ง
พี่กี้เอฟ โอ้เกาะเลย
อุ้ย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 ฉันเปิดประตูให้ทำไมก่อน
อุ้ย พี่กี้ปิดพี่กี้ปิดพี่กี้ปิด
<laughs> ตุ้งตุ้งรอตุ้งเจ็บว่ะ
<laughs> บอดสอบไปเลย หนูเหมือนเห็นยานะ
ไปไล่ใครก็ไม่รู้น่ะทีเนี้ย
ใช่ มันไม่เอาเราแล้วแหละ อุ๊ย น้ำว่ะไม่ใช่ยาเสียดาย
ไม่คือว่าเขามีดูดไง
อุ๊ยอุ๊ย
เนี่ยอะไรนิพายาวๆเลย นิพาเจ็บแล้วด้วย
ทำไมมึงต้องไล่นิพาวะ มาไล่คนที่ฝีมือเท่ากันพี่ เฮ้ยหนูปักผิดหนูปักผิด
อุ้ยไม่โดนกล้องไม่โดน
พี่กี้อยู่ไหนเอฟหน่อยมา
กลางแมปกลางแมปอินิพาตายอินิพาตาย
โอ้ยจะรอดไหม ขึ้นสะพาน
น่าจะมาเอาพี่นะน่าจะมาเอาพี่นะ
ขึ้นสะพานมา ขึ้นสะพานมาขึ้นสะพานมา พี่กี้มาตุ่มแดงได้ปะของเล่นเยอะมาก
กำลัง แต่
ไม่ได้หนูชุบนิพา
ผีไปโน่นนะดิ โอเคชุบเดี๋ยวพี่กันให้ นั่งไงนั่งไงอยู่กับดอนอยู่กับดอน
จอมพลาดว่าอยู่ พี่กี้มาแล้วว่ะเอาไหม
หน้าเทาหน้าเทาหน้าเทา โอเคแกฆ่านิพาหรือเปล่าน่ะ
นิพาหนูตื่นก่อนลูกพี่กี้คนนี้ไม่ซ้ำ
โอเค ไม่กล้า
ประตูสะพาน ใหญ่ได้
พิธีได้แต่ทูบอันเดียว
พี่กี้วะ
<laughs> ไม่มี
ดอนฟาดให้หน่อย ดอนฟาดให้โดนสิ
หายาก่อนนะเจ็บ
กูตามดอนเลยพี่กี้ โอ้แล้วมึงอามาเจอกู จะบอกนะว่าดอนไม่ใช้โอ่งตี กูว่าใช่ กูว่านั่นว่าแล้ว
พี่ขอเซตพิธีก่อนนะ
ได้โหลดบึ้ม โดน
ใช่โดนทุกแมตช์เลยอ่ะถ้าไม่ใช่ด่านนี้จะดีมากเลย
มันแค่พี่กี้
มันจุกยาก
เออประตูก็น้อย มาอีกแล้วเหรอ อุ้ยมียันไหมเนี่ย
ตรงอยู่ตรงโอ้ยพี่อยู่ข้างมาโอ้ยเขามีเกาะดิ
ยาก
นิพาโดนไล่แน่
อ้าวพี่กี้ได้ยาแล้วเหรอทั้งคู่เลย
ได้แล้ว หน้าเทาหน้าเทาผีหน้าเทา
ผมต้องไปสวดละ พี่กี้โคบนิพาดิ
ผีอยู่ตรงนี้
เห็นเลยค่ะ
อยู่กับดอนผีอยู่กับดอนทีเนี้ย มันจะซ้ำนิพาแน่เลย
นั่น หาหน้าแดง
นั่นคืออะไรนิพาจะขีดใช่ไหม
แม่เราอยู่ ตอนนี้เกี่ยวนี้ไม่เกี่ยว
ใครจะไปช่วยตุ้งช่วยนางหน่อยสิ
หนูสวดอยู่อะพี่นะ เอฟหน่อยค่ะน้องนิพา นิพาฟาดมัน นั่นกูว่าแล้ว
ตายเลย
ใช่ วันนี้นางไม่ค่อย ค่ะ เจอกูเลยเนาะ พี่กี้อยู่นี่นะ
โอเค ตุ้งพี่จะยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฟดรอเลยเฟดรอเลยจูอยู่
พี่ไปสวดต่อ
ดอนฟาด วายโลไม่ ว้ายเนี่ยแปะยันอยู่กับผีเฉยเลย
<laughs> แม่ยันอยู่เป็นเพื่อนผีใช่ไหม
ใช่ เรารักกันกูอยู่กับดอนทำไมมึงไม่ตามกูวะเบลมึงตามกูสิ พี่กี้พี่ที่ลงมาพี่กี้
หน้าเทาหน้าเทา
กูวนหยิบน้ำมนต์ประมาณ3 รอบพี่กี้วนออกมามีน้ำสองขวด
อุ้ยบัตรลาขึ้นออกแล้วเหรอมาแล้วมาแล้ว มันเกาะมันใส่เกาะมันใส่เกาะ
มา
เดี๋ยวพี่ตันก่อน
พี่ฟาดให้หนูหน่อยนะตัน
เอา เหี้ยอุ้ยโดน
อุ้ยพี่กี้มาหยิบน้ำก่อนก็ได้นะ พี่กี้เดี๋ยวหนูไม้ให้พี่กี้หยิบน้ำไปเลย
หนูไม่มีกล้องเหรอ
มี พี่กี้วนมาต้องวนมาแล้วแหละ
ไม่ทัน ไม่ทัน
มีน้ำ น้ำเยอะค่ะ
อุ้ยเสียดาย
ได้ ไม่ต้องเสียดายพี่กี้ฉีกเลยนะฉีกเลยนะ
อืม
มันไม่มีใครสวดอ่ะอินิพาก็ตุยไปแล้ว
อุ้ยผิดได้
พี่กี้ไม่ใช้น้ำเลยวะ
โอ้ยอีดอกเอ้ยมัน
พี่กี้อุ้ยยา พี่กี้เดี๋ยวหนูไปรับเครื่องต่อให้ไหม
พี่โดนทีเดียวตายช่วยหน่อย
เอาน้ำไปเอาน้ำไป
เอาแล้วแล้วแล้ว
โบะ
เทาไหม
ไม่โดนไม่โดน หนูกันให้ละตัดเฟสพี่กี้ไปฉีดยาเลยไปฉีดยาเลย หนูกันให้ ฉีดเลยนะฉีดเลยนะ
ตุ้งไปฉีดตุ้งไปฉีดทีเนี้ยตุ้ง
หนูไม่มียาพี่กี้ไปเลยไปเลย
ยาเลยอีกอันหนึ่งกลางแมป
นั่งแบบ น้ำหรือเปล่าพี่กี้ไม่ใช่นะ
เอ้ยนั่งไงไปเอาอีดอนทิ้งตุ่มแดงใช้ได้แล้วตุ่มแดงใช้ได้แล้ว
อ๋อเนี่ย อุ้ย อุ้ยเราถึงไหมวะพี่กี้ ถึงอยู่ อุ้ยถึง อย่าเฟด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 
ไม่เฟดไม่เฟดไม่เฟด ไม่เฟดเดินเดินเดิน มาเอาพี่ มาเอาพี่มาเอาพี่
อย่าอะไรนะ มันไม่มีใครสวดอ่ะ คือกันหนู
เมื่อกี้เขาเดินมาพิธีเหลือง พี่กำลัง
ใช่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 
หนูสวดอยู่เหรอใช่ไหมน่ะ
ไม่ได้สวดเลย วิ่งจูยับยับจับยุงกู
เราจะไม่สวดใช่ไหม
ตอนนี้เล่นปั่นไปเลยมันไม่มีใครสวดอ่ะ
มันสวดยากอ่ะสามคนอ่ะตรงกลางแบบมีน้ำ
ไม่สวด
เสียดายเนาะไม่น่าไปด่านนี้เนาะ
ใช่ กูอยากติ กูว่าแล้วเว้ยมันหันดกน้ำเลยกูตุยละ
อืม
พี่กี้อานะน่าจะโดนพี่กี้
อุ้ยอ่ะโอเคโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ มันติดอ่ะมันติดเศษไม้เศษเหล็กอ่ะ อุ้ยใส่เกราะทันว่ะอีเบล
อุ้ย
มันอาไปแล้วไม่เป็นไร ชุบได้ไหมน่ะ น้ำอยู่ไหนบ้างวะ
ดอนน่าจะอ่ะ ยังไม่มีวิธีนะเหมือนกัน
น้ำอยู่กลางแมป
แต่มียันนะ ใช่ใช่ใช่ไม่โดนไม่โดน
ติดสตัน ผีมาผีมาถอย
มันดูดไกลจังวะ
อีดอน
ไหนก่อน
หยุดหยุดหยุดมันไล่ดอนอยู่ ไปหายาไปหายา
เมื่อไหร่เกมนี้เขาจะพัฒนาระบบฮิวมา มีคน spoil มาเหรอ ขอบคุณค่ะ ดอน
ตุงหายาเลยตุง
โมตะโกคนอื่นเขาจนตัวเองชีวิต
ไม่เจอว่ะ อุ้ยดอน
พี่กี้เลย5 นาที
ผีไล่ดอนยาวๆเลย เหลือ4 นาที
นั่นแหละให้นางจูไป เนี่ยเราต้องเล่นโคฟกันเองอย่างนี้
คบกันไปกันมาอยู่นี่แหละ พี่โดนทีเดียวตาย
ดอน
ตุงมา ตุงอยู่ไหนตุงมาเอายา
อยู่นี่เอ้ย
อยู่ไหน
พี่สเปซบ้านไหม
โอเคพี่อยู่นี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 ่อีตุง
อยู่นี่ เอาพี่กี้ไม่ใช้อ่ะ
หนูตายไปแล้วว่ะหนูใช้ไปเลย
โอเค3 นาที3 นาทีโคฟกันไว้ก่อน
หน
ดอนเอฟูหน่อย
ไปส่งต่อหนูไปส่งต่อ
เฮ้ยดอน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  โดน
อีก3 นาทีว่ะ
ดอน ใส่เกาะ ผีเบลมันกลัวนะเนี่ย
มันรำคาญกล้องมากกว่าพี่ว่า
ดอน
ช่วยดอนหน่อยนะ
เบลมึงเมาอะไรเอ่ย โดน
หน้าเทานั้นน่ะ
เอา โอ้ยตามใครเนี่ย
ดอนอยู่กับดอน
ดอนไม่เอฟเลยอ่ะ
พี่ไล่ดอนวะ มันไม่เอาน้ำไปวะไอ้ดอนวะดักเดี๋ยวพี่ไปดัก ตรงโซนดอน
เฟดพี่กี้ อยู่ประมาณตรงนี้นะไปแล้ว
ดอนฉันมียัน ว่าอีดอนโดนผีไล่
ไหน ไม่ โอเคปื้มโดน ดอนกูเดินติดอะไรเนี่ย
มานี่ขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงขึ้นสะพานมา
ไม่พี่กี้มันไปนู่นนะไปนู่นนะ
พี่ไม่มีกล้อง
วนอยู่แถวๆนี้กันหนูนี่เจออะไรอีตัวต้นเรื่อง
ไหนอีตัวต้นเรื่องหน้าตาเป็นยังไงวะ
อีตัวต้นเรื่องใส่ชุดฮันบกสีชมพู เออ โหพี่กี้มันยอมเสียอาเลยว่ะโหลิขิตจัด
ลงตุ่มลงตุ่ม ขึ้นสะพานขึ้นสะพานแล้วพี่มียันพี่มียัน หาย ไม่ตามไม่ตาม ไม่ตาม
เอาดอนนะ
ตุ่มแดงจะคูดาวอยู่แล้วเล่นจนคูดาว3 รอบ
ก็
มา
ไม
ตรงมาทางนี้โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปชุบตรงไหวปะวะ
่ เอ้าไม่กูนึกว่ากูมียัน
<laughs>
<laughs> ตำนานยันทิพย์
วิ่งมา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 
พี่ กี้มีแบตปะ
มีวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้
พี่กี้ stamina หมดวะ อะไรวะนึกว่ามียันสภาพ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
พี่กี้หนูขอลงตุ่มนะ
ไปลงตุ่มแดงไป ลงตุ่มแดงไป
ไม่ฉันจะเอาแต้มชุบดอน
มาเอาชันแล้ว 40 วิเอาไป ฉันจะขีดว่ะ
ไม่หนูต้องได้ชุดดอม
เร็วๆรีบชุบรีบชุบ
ยื้อไว้ให้หนูหน่อยนะ มึงอย่าเฟดมานะเบลนะ โอเคทัน
พี่ตายนะเนี่ยตุง
ไม่เป็นไรมันก็หมดเวลาแล้วพี่กี้ไปไหนเอ็มหน่อย การเตะที่เรา
อ้า
ตายแล้ว
<laughs>
ว้าว
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ15 วิ อย่าตายกันหมดนะลงได้อีกกี่ที
สองทัน
ตุง ตายแล้วน่ะ
หมดเวลา
<laughs>
ตายหมดเวลาค่ะ จริง เล่นกันจนหมดเวลาโหกัน
เล่นจนเหนื่อย
พี่กี้จะไปยังไงหรือว่าจะไปแล้ว
ปอด